ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin อ่าตอนเย็นนะครับ ก็ คลิปนี้ทำขึ้นมานะครับ เป็นการอัปเดตราคาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมเดี๋ยวมากันเร็วๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับอ่าเหรียญ Luna นะครับอยู่ในกระดานกลับนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า ฝั่งขวาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ ถ้าเกิดใครซื้อฝั่งขวาก็สามารถก็ขวาได้เลย แต่เกิดคุณรอฝั่งซ้ายก็อาจจะได้ยากสักหน่อยนะครับ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดู แต่คลิปนี้ผมจะมา เจาะลึกโฟกัสของ Bitcoin ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามาในตามที่ผมคาดหรือเปล่านะครับ ในไลน์กลุ่มก็โพสต์ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ตัวอื่นๆ หมาวิ่ง Bitcoin วิ่งนะครับ แล้วเป็นยังไงบ้างในมุมมองส่วนตัวลึกๆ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  time frame day Bitcoin มีโอกาสตรงนี้ชนแนวต้านนะครับ time frame สั้นๆ เดี๋ยวย่อลงบ้าง แต่มันจะบินมาแถวๆนี้นะครับเพื่อนๆ โซนนี้นะครับ มันอาจจะย่อลงมาแต่หลายคนเนี่ยรอ sell ตรงนี้นะครับคำว่า sell หมายความว่า รอ sell ตรงนี้ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย แต่มันจะขึ้นจะแลบผ่านไปก่อนนะครับแถวๆสองหมื่นสามพันสองร้อย อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็มันเดี๋ยวค่อยทุบลงมาต่อ ดังนั้นแล้วผมคิดว่าวันนี้ เอส สี่ ไปได้ แล้วก็มาดู time frame day มันจะไปไหน day นะครับ มันจะไปไหน สองหมื่นแปดพัน นะครับ time frame day time frame day ไป สองหมื่นแปดพัน นะครับ คือมันหักล้างกับพวกที่อ่า short sell นะครับ มันต้องขึ้นไปกลบไอ้พวก short sell เนี่ยปิดออเดอร์นะครับ เพราะบางคนเนี่ย sell ตรงนี้ยังไม่ปิดเลยก็ได้ ย้อนกลับไปเนี่ย บางคนบางคน short sell ตรงนี้ โอ้โห ถูกทาง ถูกทาง ถูกทางสบายใจ สุดท้ายเปิด พอลงมาตรงนี้เปิดคิดว่าจะลงต่อ เปิด เปิดหลอดเพิ่ม ตุ๊ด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  สุดท้ายต้นทุนแทนที่จะอยู่ตรงนี้ก็ลงมาเหลือตรงนี้ สุดท้ายพอขึ้นมาตรงนี้เรียบร้อยครับ ต้องปิดแล้วครับ overtrade สุดท้ายเรียบร้อยจบครับ ขาดทุนครับ ขาดทุนครับ จบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันนะครับว่า time frame ของ week นะครับ week ผมคิดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า นี่คือ week นี้นะครับ week นี้ weekly นะครับ ที่เราสังเกตได้นะครับ จากที่ผมดู เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ก็ต่อโซนนี้นะครับ มีนัยยะสำคัญนะครับ หนึ่ง สอง ตรงนี้นะครับ สาม สี่ ตรงนี้ อันนี้ผมก็นับมั่วๆไปนะครับ ก็ไม่ใช่รู้เรื่องนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเรามาดูด้วยกันว่า โอเคครับ ไม่เคยโกหกใครนะครับ เดี๋ยวสักพักข่าวก็มีตรงนู้นตรงนี้เออบิตคอยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากคนนู้นมาให้อย่างนู้นอย่างนี้ครับ บ้าบอครับ เพราะเขาซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วคนที่ขายขาดทุนแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาเข้าใหม่หาเงินเข้าใหม่แล้วก็ลงทุนต่อ อย่างน้อยๆ สองหมื่นสองพันหกร้อย มีโอกาสได้เห็นวันนี้ต้องปิดแท่งนี้กลับขึ้นมานะครับ ก็คิดว่าตอนเช้ามันกดลงมาแล้วนะครับ ดังนั้นแล้ววันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ชอบทุบใช่ไหมครับ มันอาจจะลากขึ้นไปเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ โซนนี้ สามหมื่น ดอลลาร์นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ก็ time frame week ที่ผมพูดไว้นะครับว่า weekly จะต้องเป็นแบบนี้ให้ได้ โอ้ยอย่าขึ้นก่อน หยุดก่อน กำลังทำคลิปอยู่ ขึ้นไปไหนนักหนานะครับ week นี้ time frame ห้าวันนะครับ ก็อาจจะเป็นทั้งสีเขียวได้นะครับผม โอเคนะครับจะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะดูตัวของ Bitcoin ก่อนแล้วกันนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับพูดถึงลงกลับมาทันทีเลยไม่น่าว่ามันเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน time frame ของมีแรงซื้อนะบอกแล้วว่าไปแบบเงียบๆนะครับนี่ไงเป็นจุดนี้นะครับเรียบร้อยครับทุก time frame ผ่านไปหมดแล้วนะครับตามที่ลูกศรนะครับผมเนี่ยโซนนี้แนวต้านอยู่ที่อาจจะวนกลับมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ก็ได้นะครับทุบลงมาเป็นธรรมดานะครับเดี๋ยวดู time frame ใหญ่นะครับแนวต้านอยู่ตรงไหนโอเคครับแนวต้านจากแนวรับกลายเป็นแนวต้านจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับก็โซนนี้นะครับไม่ทันให้ถึงนะครับมีการทุบลงมาก่อนนะครับเพื่อเคลียร์ออเดอร์ดังนั้นแล้ว time frame ที่มันสูงอยู่นะครับ เอ็ม ห้า ตวัดขึ้นไปนะครับ เอ็ม ห้า ตวัดขึ้นไปนะครับอาจจะเลื้อยลงมานะครับแต่ดูแบบนี้แล้วมันเลื้อยจนตายนะครับผมถ้าเกิดย่อลงมาก็ประมาณสักโซนนี้ก็มีโอกาสนะครับแต่แถวโซน หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับก็น่าจะไม่หลุดแล้วนะครับส่วน time frame ของ เอช หนึ่ง นะครับก็สูงมากๆเลยนะครับดังนั้นแล้วก็มีโอกาสที่จะย่อได้นะครับเพื่อนๆนะย่อได้แต่ตอนนี้ย่อก็น่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย แล้วก็น่าเดี๋ยวจะบินกลับไปที่แถวๆโซนนี้ได้นะครับกรอบ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะครับถ้าดู time frame เอส สี่ นะครับคนไหนถือ time frame ใหญ่นะครับก็น่าจะสบายใจได้แล้วโอ้โหเป็นที่ตามที่ผมคาดการไว้เลย ถูกต้องครับผมวันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับก็ปิดมาหลายวันแล้วนะครับแต่ในระหว่างปิดก็มีถูกด้วยโอ้โหครับเรียบร้อยตากุจินะครับ ชัดเจนมากๆเลยนะครับวันนี้มันทำอะไรกันนะฮะเดี๋ยวมันจะไปตรงนี้ครับโอเคสองหมื่นเท่าไหร่จ้าโอเคตรงนี้ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับตีว่า สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์มีโอกาสถ้าเราดู time frame เอส สี่ แต่ถ้า time frame ของ Day หนึ่งนะครับเนี่ยกราฟมันเพิ่งเริ่มยกตัวเพิ่งเริ่มก่อก่อร่างสร้างฐานมันก็ต้องวนตรงนี้ สองหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ตรงนี้ สองหมื่นหกพัน นะครับตาม step นะไม่ใช่ step นี้หมายความว่า ให้เพื่อนๆไปดูกราฟที่ผมทำตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับก็น่าจะเป็นไปตามที่คาดเนี่ยแหละครับประมาณโซนนี้นะครับ Day หนึ่งนะครับจะ Day หนึ่งเผลอๆตบแบบนี้คุณจะร้องอาหานะครับ Day หนึ่งนะครับอาหาหาที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ที่ผมบอกว่า สองหมื่นสองพันเก้าร้อย เพราะอะไรเพราะว่ามันจะไปโชว์ของ time frame week นะครับ ขอย้ำนะครับนี่คือการเดาของผมล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่ได้เรียนมาจากที่ไหนเลยนะครับอ่าอย่างน้อยๆขึ้นเป็นสักครึ่งแท่งก็ยังดีนะครับเป็นแบบนี้ ก็ได้หรือ week นี้มันจะตบมาตรงนี้เลยก็ได้วันนี้เลยก็ได้โอ้โหขนลุกขนลุกมากๆเลยนะครับนี่คือคิดเพิ่งคิดได้ตอนนี้ โอเคนี่คือเราดีใจกันก่อนนะแต่ถ้าลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับผมได้ปลายไส้แล้วนะครับผมนะก็โอเคโซนนี้ week นี้ใครจะไปดูมันอาจจะตบขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็วันจันทร์คารมันจะบินไปที่ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นหกพัน ก็ได้ได้หมดเลยนะครับถ้าสดชื่นนะครับแต่ตอนนี้เราคิดว่ามันจะไปได้หรือเปล่านะครับแต่ตามเทรนด์สั้นๆมันย่อบ้างก็ธรรมดานะครับ ย่อบ้างก็ธรรมดานะครับมีการทุบลงมานะครับทุบลงมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ขึ้นต่อนะครับถ้าเกิดองศาของ time frame หนึ่งนาทีเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ดึงขึ้นนะครับเดี๋ยวมันก็ดึงขึ้นลงมาไม่นานหรอกครับโอเค ตัวของ เอ็ม ห้า สูงแล้วนะครับ เอ็ม สิบห้า สูงแล้วแต่สูงแบบเลื้อยแสดงว่ามันขึ้นต่อได้นะครับเพื่อนๆนะครับก็ เอส หนึ่ง เนี่ยเริ่มเริ่มหักหัวแล้วนะครับหักหัวตรงนี้หมายความว่านี่หักหัวตรงนี้อ่าหักหัวอ่าหักหัวลงมาแต่เยื้องออกข้างไม่ทำโลใหม่ยกฐานสูงหักหัวลงมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ตรงนี้จะต้องหักหัวลงมานะครับหัวลงมานะครับจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับเพื่อนๆก็มีแรงซื้อตลอดนะครับขึ้นไปเถิดครับผมตีเส้นให้คุณแล้วคุณบินไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะดูตัวของอ่าในกระดาษ โอ เค เอ็กซ์ แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับก็ลุ้นกันต่อไปครับหวังว่ามันจะบินขึ้นไปนะครับส่วนของ Luna เอ็น ซี ก็มาแล้วเช่นกันนะครับมาแล้วลูกจ๋านะครับก็ไม่ใช่โกโกวานะครับผมก็มาตามที่เส้นที่ผมพูดไว้นี่แหละครับก็มาแล้วนะครับ เอส สี่ ต่อไปก็น่าจะมาแต่แถวโซนหกหมื่นสองพันหรือว่า หกพันสองร้อย ใน Binance นะครับแต่ด้านแรกต้องผ่านตรงนี้ได้ก่อนนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน หรือ ห้าพันแปดร้อย ของ Binance นะครับส่วน Luna เอ็น ซี นะครับ Luna ส่วน Luna เอ็น เอ นะครับหรือ Luna L U N A ส่วน Luna สองนะครับตอนนี้สองดอลลาร์เรียบร้อยแล้วตามคาดนั่นหมายความว่าเขาต้องผ่านตรงนี้ได้ step แรก สองจุดสองสี่ แล้วก็บินไปที่ สองจุดหกเจ็ด นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณสมาชิกในกลุ่มที่สนับสนุนและก็ขอบคุณที่หลายๆท่านสนับสนุนช่องให้ผมด้วยนะครับเป็นค่ากาแฟเล็กๆน้อยๆขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับก็ผมเองก็เป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับเป็นการคาดเดาเท่านั้นน้องๆคนไหนที่ติดตามอยู่พี่ๆคนไหนที่มีพอร์ตหลักสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านก็ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคนไหนพอร์ตหลักร้อยก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็เรามาลงทุนนะครับแต่ยังไงก็พยายามศึกษากราฟด้วยแล้วก็ข่าวด้วยนะครับแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกเทรดแบบไหนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับโอเคผมยกตัวอย่างขึ้นมาตอนนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวผมอยากรู้ตลาดก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสที่จะไปได้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับลบ สี่เปอร์เซ็นต์ โอเคสรุปตลาดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ผมคูณกับ สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้อ่าโอเคไม่ใช่คูณนะครับบวกบวก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าบิตคอยน์จะไปที่ สองหมื่นเก้าร้อย ถ้าเกิด สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จะไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย โอเคครับจะไปที่ หกเปอร์เซ็นต์ โอเค สองหมื่น ดอลลาร์ถ้าเกิดไปบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นหนึ่งพัน ถ้าเกิดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆแต่เป็นไปได้สำหรับคืนนี้ก็เป็นไปได้โอเค สองหมื่นสองพันแปดร้อย อ่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ก็ได้หรือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้เราลองฝึกฝึกฝึกคิดดูแบบนี้ได้นะครับก็ไม่ได้ผิดนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไงมาทำคลิปใหม่ผมจัดตารางฝึกให้กับนักเรียนอยู่นะครับผมสวัสดีครับ